นะครับ คือนะครับ เป็นฝ้ายเชือกแขน ผูกแขนเนี่ย เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ของชาวภูไทหรือชาวพี่น้องประเพณี
ครับ ตอนนี้ก็
อีสานเฮานะครับ ที่
จัด
ได้เฮ็ดได้ทำมา
นะครับ พิธีนะครับ ทำการบวงสรวง
ตลอดนะครับ ไปก็มา
พระแม่นะครับ พระแม่
ไปก็คึดฮอดนะครับ มาก็ดีเจอนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผูกข้อต่อแขนนะ เอาเดี๋ยวครับ เป็นลูกเป็นหลานนะครับ ความผูกพัน ความจริงใจนะครับ อยู่ในฝ้ายผูกแขนอันนั้นนะครับผม
ตอนนี้ก็พราหมณ์มาแล้วนะครับ
ที่เคย พราหมณ์ประเพณีบุญบ้านเฮานะครับ บุญเดือน 3 ออกเมื่อ 3 ค่ำนะครับ ก็ผูกข้อต่อแขนผู้เฒ่านะครับ ทีนี้ก็ทางท่านปีเตอร์นะครับ ท่านก็มานะครับ มาเป็น ถือว่ามาเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ผูกข้อต่อแขนเอาแล้วนะครับ ผูกข้อต่อแขนเอาให้เพิ่นมาเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮานะครับ นะ แล้วมีจิตใจโน้มเหนี่ยวนะ โน้มเหนี่ยวจิตใจให้มาคึดฮอดแถวบ้านจำปาดง หมู่ 5 หมู่ 6 พี่น้องชาว
เป็นเครื่องบวงสรวง
อำเภอวานรนะครับ ตำบลกุลคำ พี่น้องทั่วไปนะครับ ที่เพิ่นคิดถึงนะครับนะ เฮากับผูกข้อต่อแขนเธออีกนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมีการรำนะครับ นางรำของหมู่ 5 หมู่ 6 ของเรานะครับ ก็จะรำถวายอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ เอาเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ที่
นะครับ
ชาวบ้านนะครับ ร่วมกันจัดพิธีบวงสรวงในวันนี้นะครับ
ผู้สอนนะครับ เพิ่นก็ไป คนไทบ้านไทเมืองเฮาเนี่ยแหละนะครับ ถึงแม้อยู่ไกลอยู่ใกล้เฮาเลยนะครับ ความผูกพันจิตใจนะครับ เอาเชิญนะ ลุงพลป้าแตน ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ทางทีมงานเทศบาลนะครับ
กำลังจะไปรับ
ร่วมผูกข้อต่อแขนนะครับ
เออ พอดีโต๊ะอยู่พุ้นเด้อ โต๊ะกินข้าวนะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
มาแล้ว มาแล้ว เรามาแล้ว
ก็
เจ้าจะมาเฝ้าขายของ
มาแล้วครับ จะมาร่วมผูกแขนให้พี่ปีเตอร์ครับ ลุงพลนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
ไป
ผูกแขน
เดี๋ยวไปถ่ายฝรั่งก่อน
นะครับ แม่บุญแทนเนาะ
ไปไหนไม่ได้
เออ เพิ่นตาเหวาเนาะ
ออกมาเมื่อคืนนี่บ่
เอาเป็นอันเพิ่ม โอ้ เริ่มเนาะ เริ่มพิธีสวเลย สวขวัญ สวขวัญนะครับ เอาแม่
พิธี
พูดในแหนก็ได้เด้อ
รับขวัญผูกแขนนะครับ ของ
จริงใจนะ ให้กันเนาะ
คุณ
นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คำอวยพรจากพี่น้องชาวบ้านเฮานะ ครับ ทุกคำอวยพรจากพ่อตาแม่นายนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ชุมชนตำบลกุดกา
เออ
เป็นอันเสร็จแล้วครับ ก็คุณแม่บุญเพ็ญนะครับ ใจบุญสิพาสวดขวัญนะครับ เอา จบข้อต่อแขนเดียวนะครับ ข้อต่อแขนนะ สวด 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 นะครับ ให้
อ้าว นะครับ ยูทูบเบอร์ของเราก็จะมีนะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับ คุณอนุวัฒน์ 01 หมวดฟื้นเด้อนะครับ เสือพาไปชัยแชนแนล นะครับ อันนี้ก็ แอนแอนแฟมิลี่นะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นแอดมินเปรี้ยว พีรวันแชนแนล ปุ๊แม่น้องเหมียวนะครับ อันนี้ก็ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิต อันนี้ก็เป่าบุญจิ้น หรือว่าช่องแม่ออฟนะครับ กกอก นี่นะครับ
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปหน้า ได้มีคำนำโยอายุมั่นขวัญยืน 100 200 ปีเด้อ สร้างบุญได้หลาย ไปหลับร่ำรวยมาหา สาธุ ขอหลายได้ยัง
ย่านเป็นลมบ่เว้าหลายนะ
เดี๋ยวจะให้ล่ามแปลให้อยู่ทีหลัง อันนี้ภาษาคนไทย ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำในหน้าที่การงานให้สุขภาพแข็งแรง หายโรคหายภัย หายไข้หายเจ็บ อายุมั่นขวัญยืน แปลให้เลย อายุมั่นขวัญยืน
แปลแล้ว
ร่ำรวย ถ้าไม่มั่นยืนก็ไม่เอา ให้อายุมั่นขวัญยืน
เออ
ครับ
โทษถ่ายนะคนสวยนะผู้ใหญ่เนาะ คนสวยนะยังถ่ายไม่เสีย
ปีต่อไป ร่ำรวย ส่งทุกสิ่งอย่าง เด้อ ทำบุญสิ่งต่างๆ ให้ได้สมความปรารถนา ยายเป็นผู้ให้รับจำไว้เด้อ คำพูดเป็นเจ้าคนนายคน คำพูดเป็นทุกสิ่งอย่างเด้อ สร้างสมความมุ่งมั่นปรารถนานี่ล่ะ เป็นแม่บ้านแม่เมืองแม่อำเภอจังหวัดที่เลยที่เลยกับเจ้าเป็นผู้สูงสุดกว่าบ้านกว่าเมืองนี่ล่ะเด้อ ยายสิผู้ให้รับจำไว้ คำพูดดีสุด สาธุเด้อ
ขอบคุณ FC ทุกท่านมาก ชัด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  FC เห็นภาพกันหรือยังคะ ใส่ชุดสีฟ้า สีขาว ลายขาว ทุกสิ่งอย่าง อยู่เย็นเป็นสุข อยู่จังหวัดประเทศเขาอยู่ที่เลิศที่เลิศ เจ้าเจริญเจริญทุกประการ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีนางเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูก หมดครอบครัว เจริญเจริญ อยู่เย็นเป็นสุข เฮ็ดอะไรขึ้นมาก็คือได้เป็นเจ้าคนนายคนทุกสิ่งอย่าง คนกล่าวไปนางเด้อ
อ้าว ขยับ ขยับ
ครับ ก็อวยพรเป็นภาษาผู้ไทย ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข มีความสุขอยู่ในที่ไหนที่ไหนก็ขอให้มีสุขนะครับ
มีความสุข กวาดเข้ากวาดเข้า หายโรคหายภัย หายไข้หายเจ็บ ให้
ข้าวต้มที่เป็นคู่ หมายความว่าเป็นคู่เป็นจริงไปเสื้อกัน ถ้าเป็นมักเป็นแม่นแต่กับข้าวต้มนี่เด้อ ครับ ก็ ครับ ก็เชิญนะครับ ตัวนี้ออกมาครับ จะได้มีคิว จะได้เป็นแถวนะครับ ครับผม ขออนุญาต นี่นะครับ เป็นประเพณีผู้ไทยเรา ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ มาจากทางเหนือทางเหนือเฮาผูกข้อต่อแขนเอานะครับ เป็นพี่เป็นน้อง ความผูกพันสายใยจิตใจจะน่วงเหนี่ยวกันอยู่ที่สายไฟสายแห่งนี้นะครับ ของผู้ไทยเรานะครับ สืบสานกันมาตั้งแต่ผู้เฒ่า รุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับ เนาะ ใช้เป็นไง ใช้ยังไง พี่โทษนะครับ ครับ ไม่โทษ ได้แล้วบอก ครับ นี่ถ้าได้ติดสาบนี่แห้งม้วนกว่านี้เด้อ เด้อ นะครับ ได้แล้วบอก แจกเดียวไปเดียวไปนะครับ ไฟนี้เป็นไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านผู้เห็นเมื่อนี่ ให้มีคุณพ่อก็จะปากรอบของเรานะครับ
แห่งนี้ยากกว่านี้ยากแล้ว
คนไทย ตอนนี้ก็เป็นพิธีผูกข้อต่อแขนนะครับ ก็นะครับ แล้วจากพิธีต่อไปก็เป็นพิธีบวงสรวงนะครับ เป็นพิธีฝ่ายพระพราหมณ์นะครับ เสร็จจากพิธีพระพราหมณ์นะครับ เราก็จะนะครับ ทำการแห่นะครับ ฟ้อนกลองยาวนะ เปิดป้าย
นะครับ ก็อยู่ในระหว่างนะครับ
เสาธง
ข้อต่อแขนของ
โรงเรียน
คุณ
ท่านปีเตอร์ หรือว่าท่านกมล
ณัฐมนนะครับ
พุทธซ้อนผู้
ณัฐมนพุทธซ้อน
นะครับให้มานะครับให้ทุนมา
นะครับ ที่มา
ให้โรงเรียนนะครับ
อุปถัมภ์นะครับ สร้าง
สุดยอดนะครับ วัดโรงเรียน
นะครับ ศาลานะครับ พระแม่ธรณี แล้วก็เสาธงโรงเรียนบ้าน
นะครับ บ้าน
จำปาดง
ของเรานะครับ ทั้งสองหมู่นะครับ นะครับ นะครับ ก็วัดก็คือทางศาสนา